SDG1 ว่าด้วยเรื่องของ No Poverty เรียนดีมีทุนให้
มุ่งเรียนให้เต็มที่ครับผมกิจกรรมมันคือคอยเสริมให้เราไม่ได้เครียดในการเรียนมากเกินไปอุ้ยเป็นนักกิจกรรมไม่เรียนแต่ทำกิจกรรมดีมันก็ไม่ได้มันต้องมาควบคู่ด้วยกันทั้ง
ค่ะ อือฮึ
กิจกรรมดีก็เรียนดีเหมือนกันครับขอแค่เราตั้งใจในการมาเพื่อจุดนี้แล้วก็แบบอยากจะฝากว่าทุนนี้สามารถช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้จริงๆครับพ่อแม่ไม่ต้องหนักเพราะแบบมันว่า 4,500 ในการรับรายเดือนแบบ
พอดแคสต์วิทยาศาสตร์มอเพื่อโลกที่ยั่งยืน สวัสดีค่ะ วันนี้คณะวิทยาศาสตร์ของเรามาขับเคลื่อนแบ่งปัน SDG ทั้งหมด 17 ข้อค่ะ แต่เราบอกว่าเราใช้พื้นที่คณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยเป็นต้นแบบในการทำงานเรื่องของ SDG ยังไงติดตามกันมีทั้งหมด 17 ข้อ แล้วคณะวิทยาศาสตร์ของเราดำเนินงานอะไรกันบ้าง มาติดตามพอดแคสต์วิทยาศาสตร์มอเพื่อโลกที่ยั่งยืนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการพอดแคสต์วิทยาศาสตร์ สงขลานครินทร์ว่าด้วยเรื่องการทำโลกนี้ให้สวยขึ้นนะคะ เราใช้ concept ของ SDG ค่ะ SDG วันนี้เราบอกว่ามี 17 ข้อนะคะ คณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยนำ concept เรื่องของ SDG เนี่ยมาใช้ในการทำงานค่ะ ใช้พื้นที่คณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยแหละเป็นพื้นที่เรียนรู้นะคะการที่เราตั้งใจทำเรื่องนี้ถือโอกาสค่ะ ว่าเราจะมาทำการเป็นพอดแคสต์แบ่งออกมาเป็นตอนๆ วันนี้อยู่กับพวกเราค่ะ EP 1 SDG1 ว่าด้วยเรื่องของ No Poverty ในหัวข้อธีมค่ะ เรียนดีมีทุนให้นะคะ วันนี้เราได้รับแขกรับเชิญค่ะ ท่านนายกสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ น้องฟลุ๊คผู้ซึ่งได้รับทุนจากสิ่งที่เราเรียกว่าทุนต้นกล้าบานบุรีค่ะยังไงเรียนเชิญน้องฟลุ๊คค่ะยินดีต้อนรับน้องฟลุ๊คค่ะ
สวัสดีครับ
เรียนด้วยทำกิจกรรมด้วยนะคะ
ครับผมก็คือสำหรับฟุกนะครับอันดับแรกฟุกจะแบ่งเวลาตามเวลาเรียนก่อนก็คือจันทร์ถึงศุกร์ฟุกจะใช้ชีวิตตามตารางเรียนครับผม9โมงถึง5โมงพอหลังจากเรียนเสร็จถ้ามีงานสโมแล้วก็จะมาอยู่กับสโมครับผมแล้วก็จะพอทำงานเสร็จก็กลับไปอ่านหนังสือแล้วก็ทำการบ้านต่อครับผมถ้าเสาร์อาทิตย์ถ้ามีงานก็มาทำงานครับถ้าเรียนก็จะฟุกจะเป็นว่าแบบอันดับหนึ่งต้องมาเรียนก่อนครับผมแล้วก็เรียนเสร็จแล้วก็ค่อยมาทำกิจกรรมที่แบบมันผ่อนคลายครับผม
ค่ะ อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
จะได้ไม่เครียดในการเรียนมากเกินไปครับ
ค่ะ ฟังดูนะคะเมื่อกี้ถ้าเรามองเนี่ยทุนต้นกล้าบานบุรีเรียนดีมีทุนให้นะคะ SDG1 No Poverty ไม่ต้องกังวลนะคะอันนี้เป็นโอกาสเรียนดีกิจกรรมเด่นด้วยเมื่อกี้
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆต้องบอกว่าชื่นชมได้รับทุนตรงนี้แล้วเนี่ยมันช่วยอะไรเราบ้างคะน้องฟลุ๊ค
ครับ อันดับแรกคือของฟุกจะเป็นทุนรายเดือนนะครับฟุกเลือกเป็นทุนรายเดือนเดือนละ4,500ก็คืออันดับแรกฟุกจะไม่รับเงินจากพ่อกับแม่อีกเลย
อืม
ปกติแม่จะจ่าย100%ในรายเดือนนะครับก็แบบแต่ช่วงนี้ก็คือแบบเอาจากแม่น้อยลงประมาณ1,000ถึง2,000ในการแบบถ้าเดือนที่มีสอบจริงๆก็อาจจะเอา2,000นะผมว่าช่วงสอบกินเยอะครับผมเพราะมันเครียดครับพอหลังๆก็ไม่ได้เอาจากแม่เยอะแล้วครับผมก็คือแบบช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้านแล้วก็แบบให้พ่อแม่เหนื่อยน้อยลงด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในการหาเงินครับ
ค่ะน่าชื่นชมเนาะเรารับผิดชอบตัวเราเองได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่ครับ
นะคะต้องชื่นชมมากๆเลยถือโอกาสแบ่งปันหน่อยจัดสรรเวลาเรียนยังไงกิจกรรมยังไงนะคะนอกจากโอเคเข้าใจได้เนาะตอนสอบเนาะเครียดเนาะกินเยอะนิดนึง
ใช่ครับเครียด กินเยอะมากครับ
อันนี้อาจารย์ก็เป็นนะคะอ่ะเรามาแบ่งปันดูค่ะจัดสรรเวลาบริหารตัวเองยังไง
ก็คืออันดับแรก ถ้าไม่อยากให้เสียการเรียนก็คือมุ่งเรียนให้เต็มที่ครับผมกิจกรรมมันคือคอยเสริมให้เราไม่ได้เครียดในการเรียนมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
แบบ หนึ่งก็คือต้องเรียนเพราะว่านักกิจกรรมแล้วอุ้ยเป็นนักกิจกรรมไม่เรียนแต่ทำกิจกรรมดีมันก็ไม่ได้มันต้องมาควบคู่ด้วยกันทั้ง
อือฮึ
กิจกรรมดีก็เรียนดีเหมือนกันครับผม
ค่ะ โครงการของเราตรงนี้เนาะ No Poverty ตั้งใจดีมีทุนให้ตั้งใจดีอันนี้รับผิดชอบต่อตัวเองว่าด้วยเรื่องของการเรียน
ใช่ครับ
นะคะแล้วยังมีเวลาแบ่งปันไปทำในรูปแบบของการกิจกรรมเป็นนายก สโมสร
ใช่ครับ
นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ให้กับพวกเราด้วยมีอะไรอยากจะแบ่งปันเมื่อกี้บอกว่ามีด้วยกันทั้งหมด5ทุนเพื่อน5คนที่ได้รับทุนนี้
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะคะ เราแบ่งปันมุมมองของเพื่อนอื่นๆคนอื่นๆด้วยได้ไหมคะ
ถ้าในรุ่นฟุกมันจะมี5คนนะผมที่ได้รับทุนณตอนนี้ก็คือแบบก็ทั้ง5คนเวลามีกิจกรรมของคณะหรือว่าอะไรก็มาช่วยตลอดนะผมไม่ว่าจะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับเด็กทุนเองหรือว่าเป็นโครงการงานพัดหรือว่าเป็นโครงการของคณะครับผมก็คือเราทั้ง5คนก็มาช่วย support อยู่เป็นนักศึกษาในการช่วยงานครับผมแบบให้แบบ ช่วยงานคณะโดยไม่ต้องแบบไม่ต้องร้องขอครับผมคือแบบเรามาเต็มใจช่วยเพราะว่า
ค่ะ
คณะมอบให้เราเราก็เลยแบบอยากตอบแทนคณะด้วยครับ
ค่ะ ค่ะตั้งใจดีก็มีทุนนะคะว่าด้วยเรื่องของ No Poverty SDG1 แล้วก็น้องฟลุ๊กนะคะแล้วก็สมาชิกอีก5คนเนาะ
ใช่ครับ
ที่ได้รับทุนตรงนี้นะคะอันนี้เป็นมิติหนึ่งสำหรับสิ่งที่เราเรียกกันว่ามุมหนึ่งเนาะสุดท้ายอยากจะบอกให้น้องฟลุ๊กบอกนิดนึงเผื่อมีน้องๆคนไหนเนาะที่ตั้งใจดีแบบเราสนใจที่จะเข้ามา สมัครทุนนี้นะคะ
ก็คืออยากจะฝากถึงน้องๆหรือว่า น้องๆที่กำลังจะรับสมัครทุนล่าสุดนะครับผมแบบ ไม่จำเป็นต้องเรียนเก่ง ไม่จำเป็นต้องกิจกรรมดีขนาดนั้นแต่ขอแค่เราตั้งใจ ในการมาเพื่อจุดนี้แล้วก็แบบอยากจะฝากว่าทุนนี้สามารถช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้จริงๆครับผมแบบพ่อแม่ไม่ต้องหนักเพราะแบบมันต้อง4,500ในการรับรายเดือนแบบสามารถผ่อนของพ่อแม่ได้ด้วยไม่ต้องแบบให้พ่อแม่ไม่ต้องทำงานหาเงินเยอะจนเอามาให้เราทั้งหมดแต่ก็แบบ
ครับ ครับ ครับผม
ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ไปได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับผม
ค่ะ
แบบทุนนี้แบบให้เราสามารถเรียนได้ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เลยครับโดยตลอดทั้ง4 ปีที่เรามาอยู่ที่คณะวิทย์ครับผม
ครับผมตั้งใจดีก็มีทุนนะคะเป็นบริบทหนึ่งของ
ใช่ครับ
SDG1 No Poverty ที่คณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยทำงานร่วมกันนะคะกับสมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์จัดสรรทุนให้กับน้องๆนะคะอันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะจากพี่ฟลุ๊คนะคะซึ่งนอกจากตั้งใจดีมีทุนให้แล้วกิจกรรมยังเด่นวันนี้เป็นนายกสโมสรนักศึกษาของคณะวิทยาศาสตร์นะคะอย่างที่เรียนค่ะโครงการนี้เรายังมีต่อเนื่องนะคะ
ครับ
SDG1 No Poverty วันนี้พบกันสำหรับตรงนี้โครงการตรงนี้ยังต่อเนื่องเรื่อยๆอย่างที่พี่ฟลุ๊คบอกสนใจถ้ายังไงติดต่อมาทางพี่ฟลุ๊คได้เพื่อจะเรียนรู้แลกเปลี่ยนแล้วก็แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะก็ถือโอกาสจบสำหรับ EP 1 ที่เปิดโดยพี่ฟลุ๊คนะคะท่านนายกสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ตั้งใจดีมีทุนให้กับ
ใช่ครับ
SDG1 No Poverty ของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ